ครับผมทุกคน และมาอยู่กับซีวานรินเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้พวกเราก็กำลังยึดของที่นี่กันอยู่นะครับ เปิดท่าไม้ตาย เกือบถึงจุดที่ดีที่สุดแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไปไปไป ทุกคนมากันต่อเลย ผมไม่อยากเสียโอกาสนี้ไปอ่ะ ไป กินขี้ นี่ นี่ กลับไป เกือบสปอนนิ่งกลับไปที่เก่าแล้ว ม่วงมันกลับมาแล้ว สรุปโดนแตก โดนเองแตกเองจบ ทุกคนรีบไปกัน ตอนนี้ผมยึดได้เกือบทุกที่แล้ว มาเปิดขี้ เปิดกาชาเกลือ ตอนนี้ผมใหญ่ที่สุดในนี้แล้วอะ เฮ้ย ตอนนี้เป็นจุดที่ดีที่สุด ค่อยๆขยับมาแล้ว นี่ถือว่ามันเป็นคลิปที่ดีที่สุดสำหรับผมเลยนะเนี่ย ที่ผมได้ฉลอง ที่ผมได้เป็นใหญ่แบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีบบุกไปเลย รีบบุกไป แต่สรุปก็ยังโดนกินตายอยู่ดี เป็นการเกิดใหม่ของเราที่หมอนี่จะเป็นใหญ่ ทุกคน นี่ก็พอกันเลยนะครับผม 100% ทันที มากินทุกพื้นที่กันเลย ย้ายไปเม็กซิกันกัน เม็กซิกันจ๋า เรามาหาแล้ว ไวมาจ้า ไปเลย จบข่าว ไม่ทันอะไรขึ้นสวรรค์เลย นั่นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม หรือไม่ก็ได้นะครับผม ก็อีกสักพักหนึ่งนั่นแหละ จนกว่าเราจะเจอกัน นี่คือตัวแทนผม แต่ขอมาประกาศกันเลยนะครับผมว่า ผมจะทำคลิปอันนี้ต่อ คลิปแอนิเมชันนั้นที่มันเป็น 7 วิอะไร 6 วินั่นแหละ แต่คราวนี้ผมจะทำให้เป็นนาทีนาทีเลยนะครับผม โอ๊ย ใช่ ก็ตามนั้นแหละ ตามที่ผมบอกนั่นแหละ ตามนั้น หรือไม่ก็ เดี๋ยวผมก็จะไปบอกในโพสต์นะครับ น่าจะใช่นะ โอเค งั้นก็สักประมาณสักแป๊บหนึ่งเลยนะครับ ใช่ งั้นก็สักประมาณมาตามนั้นนั่นแหละเลยนะครับผมทุกคน ซึ่งก็ปกตินั่นแหละ ตามนั้นตามนั้นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งก็คือมีเรื่องอะไรเยอะแยะนั่นแหละที่ผมกำลังจะพูดต่อ นั่นแหละ ก็เรื่องสักประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณนี้นั่นแหละครับ ใช่ สักประมาณนั้นประมาณนี้นั่นแหละ คือผมก็เป็นคนที่อยู่สักพักแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งคิดได้ตั้งแต่ตะกี้ ก็สักประมาณตามนั้นตามนี้ตามนู่นนี่นะ สามมวลมันสักประมาณแบบ น่าจะอีกสักประมาณจนกว่าผม จริงด้วย ผมต้อง คลิปใหม่ของผม อันที่เป็นแอนิเมชันจะมาอีกสักพักเลยนะครับผม น่าจะสักประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนนั่นแหละ ตามนั้น ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละที่ผมจะบอก แล้วก็สักประมาณนั้นนั่นแหละที่ผมกำลังจะบอกนั่นแหละ ใช่ นั่นแหละ แล้วพวกเราก็จะต้องหายไป สักประมาณหนึ่งนั่นแหละ ช่วงเวลาแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่ง อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ประมาณนั้น ซึ่งผมก็สามารถควบคุมไอ้ตัวพวกนั้นได้ คือทำไมทุกอย่างก็คือผมสร้างหมดแล้วนี่ ก็สักประมาณนั้น ของผมก็จะมาเยี่ยมเยียนเยอะๆหน่อยนะครับ และก็เจอกันใหม่นะครับผม และก็มีเรื่องอะไรอีกนะ จริงด้วย ลาก่อย Free Fire หุ้ย